ห้า หกเจ็ดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หัวหมูเจ็ดหัวใช่แม่นเจ็ดฝนสิดีซะฟ้าฝนก็ดี เออ
อ้าวเกียงเสียงแม่โอ้ เป็นไดคือเป็นจังซี่
จักอโรด ฟ้อนแล้วจ้าล่ำท ล่ำถวายปู่ตาเนาะจ้ะเนาะ นางล่ำยี่สิบคน ป้า งามแท้ งามแท้ป้า ป้า เอางามงามมีแต่พวกงามงาม
เมทะเนง มาตาปิตาอัตรัต
แถวละเจ็ดคนก็ได้แถวหนึ่งหกแถวหนึ่งเจ็ด
คุณล่ะนางล่ำนางล่ำ
เอา
นางล่ำจัก
ยายสอ
จักชีวิต
ได้ไป
คุณล่ะนางล่ำนางล่ำ
เอา
นางล่ำจัก
ยายสอ
จักชีวิต
ได้ไป
ล่ำถวายปู่ตาเนาะจ้ะเนาะ นางล่ำยี่สิบคน ล่ำถวายปู่ตาเนาะจ้ะเนาะ นางล่ำยี่สิบคน หัวหมูจักหัวนี่พี่น้อง
อากะเลเทโวปวัตตโต วุติภาวยตาตานังสมิทังเนตุเมทะเนงมาตาปิตาอัตรัต
แถวละเจ็ดคนก็ได้แถวหนึ่งหกแถวหนึ่ง
มางามแท้ นี่คนขอบก็สวย อันนี้ก็งาม หลายคักหลายคักสุ ห้า หกเจ็ดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หัวหมูเจ็ดหัวใช่แม่นเจ็ดฝนสิดีซะฟ้าฝนก็ดี เออ
อ้าวเกียงเสียงแม่โอ้ เป็นไดคือเป็นจังซี่
จักอโรด ฟ้อนแล้วจ้าล่ำถมางามแท้ นี่คนขอบก็สวย อันนี้ก็งาม มาล่ำอันถวายปู่ตาพี่น้องจะสิทายให้เบิ่งอีกเที่ยเนาะจ้ะเนาะ คนหลายหลายๆสองหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะมา ห้า หกเจ็ดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หัวหมูเจ็ดหัวใช่แม่นเจ็ดฝนสิดีซะฟ้า ห้า หกเจ็ดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หัวหมูเจ็ดหัวจะเป็นเจ็ดฝนสิดีซะฟ้า
อากะเลเทโวปวัตตโต วุติภาวายตาตานังสมิทังเนตุ พี่น้องคนใดมีเขามาใส่บาตรเด้อ อาใกล้ถึงเวลาเสียนผู้ตาได้มัน
ฮะผู้ชายกับฟ้อนน้ำเด้ฟ้อนน้ำเด้ ไหว้หลวงปู่เนาะจ้ะเนาะ สาธุให้ฝนดีๆเด้อจ้าปีนี้ให้เฮงๆ ให้ชาวบ้านเจริญรุ่งเรืองเนาะจ้ะเนาะ
เจ็ดเจ็ดต้นสองแถว
ห้า หกเจ็ดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หัวหมูเจ็ดหัวจะเป็นเจ็ดฝนสิดีซะฟ้า มางามแท้ เนี่ยคนขอบก็สวย อันนี้ก็งาม ฝนก็ดีเออ
อ้าวเกียงเสียงแม่โอ้ย เป็นไดคือเป็นจังซี่
จักอโรด ฟ้อนแล้วจ้าลำเถา
นางรำของเราก็มีแต่ผู้สวยๆ
มีแต่ผู้สวยๆ คนกลางนั่นแม่ทับ หลายคักหลายคักสุด
อากะเลเทโวปวัตตโต วุติภาวายตาตานังสมิทังเนตุ
นางรำของเราก็มีแต่ผู้สวยๆ
มีแต่ผู้สวยๆ คนกลางนั่นแม่โฮมมาตุ่มกัน
อ่าพี่น้องคนใดมีเขามาใส่บาตรเด้อ อ่าใกล้ถึงเวลาเสียนผู้ตาได้แล้วมัน
คุณล่ะนางล่ำนางล่ำ
เอา
นางล่ำจัก
ยายสอ
จักชีวิต <laughs> ฝนก็ดีเออ
ได้ไป
อ้าวเกียงเสียงแม่โอ้ย
เป็นไดก็เป็นจังซี่
จักอโรด ฟ้อนแล้วจ้า ล่ำเถา ล่ำถวายปู่ตาเนาะจ้ะเนาะ นางล่ำยี่สิบคน โฮมมาตุ่มกัน หลายคักหลายคักสุด
อากะเลเทโวปวัตตโต วุติภาวยตาตานังสมิทังเนตุ
มาล่ำอันถวายปู่ตาพี่น้องแต่สิทายให้เบิ่งอีกเที่ยเนาะจ้ะเนาะ คนหลายหลายๆสองหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะมา หัวหมูจักหัวนี่พี่น้อง
เจ็ดเจ็ดต้นสองแถว
ห้า หกเจ็ดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หัวหมูเจ็ดหัวจะเป็นเจ็ดฝนสิดีซะ ฟ้า พุ่นล่ะนางล่ำนางล่ำ
เอา
นางล่ำจัก
ยายสอ
จักชีวิต
ได้ไป
อากะเลเทโวปวัตตโต วุติภาวยตาตานังสมิทังเนตุ
วันนี้วันนี้วันนี้มีแต่ผู้สวยสวย ไหว้หลวงปู่เนาะจ้ะเนาะ สาธุให้ฝนดีๆเด้อจ้าปีนี้ให้เฮงๆให้ชาวบ้านเจริญรุ่งเรืองเนาะจ้ะเนาะ
มีแต่ผู้สวยๆ
มีแต่ผู้สวยๆ คนกลางนั่นแหม่ครับ รำถวายปู่ตาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ นางรำยี่สิบคน ป้าดงามแท้ งามแท้ป้า ป้า เอางามงามมีแต่พวกงามงาม มาล่ำอันถวายปู่ตาพี่น้องจะสิทายให้เบิ่งอีกเที่ยเนาะจ้ะเนาะ คนหลายหลายๆสองหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะมา ห้า หกเจ็ดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หัวหมูเจ็ดหัวใช่แม่นเจ็ดฝนสิดี